ต้นไม้ที่สูญเสียใบ กลางป่าร่มรื่นแห่งหนึ่งในประเทศไทย มีต้นไม้ใหญ่ยืนต้นสูงตระหง่านอยู่ริมลำธารใส มันมีลำต้นแข็งแรง กิ่งก้านแผ่ขยายออกไปกว้างขวาง ใบสีเขียวขจีไหวตามสายลมอ่อนๆ สร้างความร่มรื่นให้แก่สัตว์น้อยใหญ่ ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ ทุกเช้า นกน้อยบินมาเกาะร้องเพลง ผีเสื้อหลากสีโบยบินรอบๆ กวางตัวเล็กๆเดินเข้ามาหาที่พักพิงใต้เงาของมัน แม้กระทั่งชาวบ้านที่ผ่านมาหาฟืน ก็มักจะมานั่งพักใต้ต้นไม้นี้เสมอ ข้าช่างเป็นต้นไม้ที่โชคดีเสียจริง ต้นไม้คิดอย่างภาคภูมิใจ ขณะที่ใบของมันสั่นไหวไปตามสายลม ทุกชีวิตพึ่งพาข้า ข้ามีความหมายต่อพวกเขา แต่ต้นไม้ยังไม่รู้ว่า วันหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง เมื่อฤดูฝนค่อยๆผ่านพ้นไป แสงแดดที่เคยอบอุ่น กลับแผดเผารุนแรงขึ้นทุกวัน ความชุ่มชื้นในดินเริ่มระเหยหายไป สายลมที่เคยพัดเย็นสบาย กลับกลายเป็นสายลมแห้งแล้ง ที่พัดเอาฝุ่นทรายลอยคลุ้งไปทั่ว ต้นไม้เริ่มสังเกตเห็นว่า ใบของมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง บางใบเริ่มแห้งกรอบ และร่วงหล่นทีละใบ ทีละใบ สัตว์ที่เคยพากันมาหลบแดด ใต้ร่มเงาก็เริ่มหายไป เพราะต้นไม้ไม่อาจให้ความร่มรื่นได้เหมือนก่อน เกิดอะไรขึ้นกับข้านะ ต้นไม้รำพึงอย่างวิตก ข้ากำลังสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างหรือ วันหนึ่ง มีชายชราผู้หนึ่ง เดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เขาเงยหน้ามองลำต้นแห้งๆนั้น ก่อนจะยิ้มและพูดขึ้นว่า ต้นไม้เอ๋ย เจ้าอาจจะคิดว่าตัวเองกำลังสูญเสียทุกสิ่ง แต่แท้จริงแล้ว เจ้าเพียงแค่กำลังพักฟื้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ ต้นไม้ฟังแล้วครุ่นคิด พักฟื้นงั้นหรือ ข้าไม่เข้าใจ ชายชราหัวเราะเบาๆ ก่อนจะอธิบาย ทุกชีวิตย่อมต้องมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก หากเจ้าสูญเสียใบไป ก็แปลว่าเจ้ากำลังเก็บสะสมพลังงานสำหรับฤดูฝนที่จะมาถึง ต้นไม้เงียบไป มันเริ่มเข้าใจว่า บางครั้ง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายความว่ามันกำลังจะสูญเสียทุกอย่าง แต่เป็นเพียงช่วงเวลาที่ต้องอดทนรอ วันเวลาผ่านไป ฤดูแล้งมาถึงเต็มตัว ผืนดินแตกระแหง ต้นไม้ยืนเปลือยเปล่า ไร้ใบเขียวขจีที่เคยภาคภูมิใจ มันเฝ้ามองกิ่งก้านของตัวเองที่ว่างเปล่า ลำต้นของมันดูแห้งกร้านกว่าที่เคย ข้าคงหมดคุณค่าแล้วจริงๆ ต้นไม้คิดอย่างเศร้าใจ มันรู้สึกอ้างว้างและไร้จุดหมาย แต่แล้ววันหนึ่ง กลุ่มเด็กชาวบ้านที่เคยมาวิ่งเล่นใต้ต้นไม้ ก็กลับมาอีกครั้ง แม้ต้นไม้จะไม่มีใบให้ร่มเงา แต่เด็กๆก็ยังคงปีนเล่นบนกิ่งของมัน หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ข้าคิดว่าพวกเขาจะไม่กลับมาเสียแล้ว ต้นไม้พูดกับตัวเองด้วยความแปลกใจ ขณะเดียวกัน ชาวบ้านคนหนึ่งเดินมานั่งพักใต้ต้นไม้ แม้จะไม่มีร่มเงา แต่เขาก็ยังพิงลำต้นของมันอย่างอ่อนล้า แม้ข้าจะไม่เหลือใบ แต่ผู้คนยังคงต้องการข้า ต้นไม้เริ่มเข้าใจว่า แม้แต่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก มันยังคงมีคุณค่าอยู่เสมอ เมื่อเวลาผ่านไป เมฆฝนเริ่มตั้งเค้า สายฝนเย็นชุ่มฉ่ำโปรยปลายลงสู่พื้นดินแห้งแล้ง ลำต้นของต้นไม้ ดูดซับน้ำฝนอย่างเต็มที่ และแล้วมันก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไป มันสัมผัสได้ถึงชีวิตใหม่ ที่ค่อยๆเติบโตภายในตัวเอง ตาของใบอ่อนเล็กๆ เริ่มผลิออกตามกิ่งก้าน และไม่นาน ใบสีเขียวขจีเหล่านั้น ก็ค่อยๆแผ่ขยายปกคลุมต้นไม้ทั้งต้น สัตว์ต่างๆเริ่มกลับมา นกน้อยร้องเพลงอีกครั้ง ผีเสื้อโบยบินรอบกิ่งก้าน เด็กๆวิ่งมาเล่นใต้ต้นไม้ และชาวบ้านก็มานั่งพักผ่อน ใต้เงาไม้เย็นสบายเช่นเคย ต้นไม้ยิ้มให้กับตัวเอง มันเข้าใจแล้วว่า แม้บางครั้งเราจะต้องสูญเสียบางสิ่งไป แต่ทุกสิ่งล้วนมีจุดมุ่งหมายของมันเอง หากอดทนรอคอย วันที่ดีจะกลับมาหาเราเสมอ